<chuckles> กระหม่อมบางอยู่ว่าซั่น
คุณยาวคุณสลวย
เห็นแล้วคิดถึงบ้านจ้า ท่าอะไร
ถ้าหงปีกค่ะ ถ้าหงจะบินนะคะเห็นเขางามแล้วมันก็สะอ่อนเนาะ คนที่ไม่มีข้าวก็กับที่คนที่บ่สะอ่อนค่ะ เพราะว่านี่ไงแต่ก็เริ่มต้นคือพอมาไถแต่ก็แม่เป็นคนหวานไง
อืม
แล้วเดี๋ยวนี้มันก็เป็นอย่างนี้ไง
ไหนเป็นยังไง
ก็สะอ่อนแต่เขาเนาะ มันงามมากเลย
เออ ข้าวสวย อุ้ย
เขาเอิ้นว่า
ในกล้องสียิ่งสวยเลย
เขาเอิ้นว่าเขางามจริงเขาสวยที่ไหน ข้าวงาม
อ๋อ ต้องบอกว่าข้าวงามไม่ใช่ข้าวสวย
อืม ข้าวงามนะจ๊ะ
อุ้ยแม่บรรยากาศดีมาก แม่หันหน้ามาทางนี้สิ ดูข้างหลังแบบ อุ้ยวิวสวยมาก จริงๆ จึ้งมาก สวย สวยได้ ได้อีก
สร้างขี้มูกได้ปะ
ได้ โพสอีก
แม่เป็นวัดเนี่ยสร้างขี้มูกได้ปะ
โพสไม่ได้ เราเป็นนางงามจะมาสั่งขี้มูกได้ไง
มันรอมาหล่ออยู่นี่
<laughs> แม่หอยยังไม่เดินทางไปต่างประเทศหรอครับ
มัน พอแล้วมาแล้ว
ชี้อะไรอีก
พอแล้วมาแล้วไปตัดหญ้าแล้ว
อ๋อ นู่นแกไปตัดยูคาเหรอ เนี่ยแม่ออกมาอย่างเงี้ย มันก็บรรยากาศดีไง
แม่นอยู่อยู่บ้านน่ะหมกมุ่นอยู่ทั้งยุงอีหยัง
หมกมุ่น <chuckles> หมกมุ่นเรื่องอะไรหรือเปล่า
ว่าเขาต้องนอนพักผ่อนอยู่ในบ้านเนาะมันไข่เนาะ
อืม
ออกไปไหนไม่ได้อะ
อืม นี่ อุ้ยข้าวสวยจริง เอ้ย ข้าวงามจริงอะ แม่บอกว่าไม่ให้พูดว่าข้าวสวย ทุกคนข้าวงาม
อุ้ยมันสิล่มอยู่ตั้ง เขาสิล่มเนี่ย
มันล้ม ทำไมถึงล้ม
มันงามหลาย นี่คือเห็นไหมเวลาแม่บ้านมันแตกกอเนี่ยเขาเรียกว่าข้าวแตกกอ นี่เห็นไหมกอมันนะ
อืม
เขาเบิ่งไกลๆไป เนี่ย เนี่ยเม็ดเดียวมันจะแตกออกอย่างนี้ เนี่ยข้าวมันจะแตกกอนะเนี่ย
อืม
มันก่อใหญ่ก็เอิ้นว่าข้าวแตกกอ มันเริ่ม
โอ้กอใหญ่มาก เหมือนกอตะไคร้เลยอะ
เออเดี๋ยวมันก็ใหญ่กว่านี้ฮะน้องน้องที่เขาดำนะ มันจะก่อทอกับคุนี่
อืม
เขาลงไปที่หนาตึ๊บเลยเด้ท่วมหัวเงียนมือพุ่นนะ อันนี้มันเป็นกำลังเป็น กำลังขันค้นเนี่ยกำลังสิบสามสิบสี่ปีเนี่ย
กำลังกำลังแตกหนุ่มอะไรเงี้ยเหรอ
เขาต้องเทียบเลย เออนี่กำลังสิบสามปีเนี่ย
เออ
ถ้าถ้าเวลาไม่กลับมานะมันที่ท่วมหัวเงียนมืออันนั้นคือคนกลางคนแล้ว มันเตรียมจะออกลูกแล้วไง
กลางคนกำลังตั้งท้องงี้เหรอ
เอออันนี้คือประมาณสิบสองสิบสามปีสิบสี่ปี
เออ อุ้ยบรรยากาศดีดูลมดิ ดูดูค่ะ
เย็น
เออ
กินได้บ้าง
ได้ บินไม่ขึ้นหรอกเถาแล้ว
โอ้ยตายแล้ว ไม่เห็นยางหยุด
แม่ แม่มันลงไปในข้าวอ่ะ
ก็น่า เออสุมวนเนาะ
<chuckles>
ฮะ
ดูมันวิ่งเล่น มันวิ่งเล่น
ปั๊ด วิ่งนี่งามคักเนาะ
นู่น นู่นนู่น
โคลา
นู่นไปทำไมอ่ะนู่นนู่นนู่น
ใหญ่ๆก็งามเลย
โคลาเธอเฮ็ดหยัง
นู่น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 
เอา ไปตัวที่ไปที่
ไปทั่วทีปข้าวแม่หอยงามมากจ้า
อันนี้มันหัวลงค่ะนะอันนี้มันหัวลงมันรั่วนะคะ
ไม่รั่วหรอก
หัวนั่นไหลจนมันเหียบเลยนะเก็บใส่ลงที่นี่ข้าวงามนะคะน้ำก็เต็มค่ะข้าวงามน้ำเต็มค่ะ
ข้าวงามน้ำเต็ม
โอ้แม่กอเขาแม่งามให้
เห็นบ่คะนี่
อุ้ยวิวสวยมาก
นี่แหละเฮาเฮ็ดเฮาเฮ็ดมันก็เป็นจั่งซี้ล่ะถ้าเฮาบ่เฮ็ดมันก็เป็นหญ้ามันก็
แต่ตอนทำมันเหนื่อยเนาะ
<coughs> ชาวนามันก็เหนื่อยนี่
<chuckles> เดินไปไหนอีก ไหนว่าพ่อตัดหญ้าแล้วคือมีขึ้นอยู่นี่
ยัง เราบ่แล้วเราไปเอาน้ำมัน
เนี่ยดูดิ ขึ้นแล้วเนี่ยแม่
เหี่ยว
คันแทนนี่แหละ โอ้ยลมเย็นมาก
เห็นไหมเนี่ยอันนี้ให้นี่เลิกที่สุดเลยจริง
แล้วทำไมมันเป็นวงวงอะนะ
อันมันบ่เกิด
อ๋อ
เพราะว่าแต่เก่าเนี่ยแม่ว่าแล้วมันบ่เกิดเพราะว่าน้ำมันขังน้ำมันขังหลายมันเลยบ่เกิดแต่ว่าข้าวมันงามส่ำนี้มันก็แน่นแล้วไม่เป็นไรค่ะมันก็ต้องมีเสียหายนิดหน่อย
มันก็ไม่ได้ถือว่าอันนี้เนาะ
อืมแต่ว่าข้าวงามมาก
งามเก่งก็กิ่งข้าวนี่แหละ
อือฮึ
เออ นี่นะครับ
ข้าวเนี่ยข้าวแซ่บๆนี่ข้าวมะลิใหญ่นะเนี่ย
กางามคือเจ้าของนะครับ
เมล็ดนะฮะ
อ๋อ ข้าวงามเหมือนเจ้าของ อุ้ยลมดูดิ
ผมก็สิเป็นสัญญาค่ะฮ้อนผมเนาะ
เออ
ผมมันผมบาน่ะ
ผมยาว
เออ
<chuckles> โอ้ยเนาะ เมื่อกี้ยังว่ากระหม่อมบาง <chuckles>
ผมมันยาวเกินอะ
เออ เนี่ยเห็นไหมมาอยู่อย่างเงี้ยมันก็สดชื่น
เออแม่อีหลีเก่งแม่แม่อักอยู่สองอาทิตย์อักอยู่เรือนแบบบ่ออกไปไสเลย
อืม
แบบลมก็ไม่ได้บัดนี้พัดลมมันพัดลมก็ตีเราบัดนี้ก็ท่อดังบัดทีนี้
เออ
บัดนี้ก็เทิงยาจุดธูปยุงบัดทีนี้
<chuckles> เดี๋ยวจุดธูปยุง้อีก
เข้ามาโอ อ่ะมันมีมันมียามีมันมีธูปจุดยุงไง
แล้วมันอันตรายกับเราเหรอ
เออนี่เห็นเปล่า <sighs> มันเป็นมันเป็นภูมิแพ้ด้วย
เออ เป็นภูมิแพ้ อุ๊ย เป็นหลายโรคเลย เป็นหยังคือเอาหลายโรคแท้ ไปไหน อุ้ยตรงนั้นมันคือเป็นเวิ้งใหญ่แท้แม่
เอาอันนั้นเป็นสาหน่อย
<coughs> เอาเหรอ
เชื่อเอา
อ๋อตรงนั้นเป็นสระ
เอาบัวมาปลูกแล้วก็เอาอันนั้นมาปลูกมันมันบ่ยังเพราะว่า
เออ เอออยากเห็นสระบัว
มันไม่ฉีดยาไงมันก็เลยตาย แต่เก่าน่ะเอาโดรนเขามาเชียงบินหน่อยนะมา
อืมอืมอืม
มาฉีดยาแต่ปีนี้ไม่ได้ฉีดเพราะว่ายาหญ้าไม่มี แต่ทุกปีนะต้องต้องใส่เครื่องบินหน่อยเขามาฉีด
แล้ว อ๋อ
เครื่องบินฟิวขึ้นไปเลย
อืม โดน โดนเกษตรเนาะ
เออ
อืม
ตอนนี้มันก็เลยตายหมด
แล้วปีนี้ทำไงหว่านเอาเอง ไม่ได้ฉีดยา
ไม่ได้ฉีดยาแม้แม้แต่นั้นไม่ได้ฉีดเพราะว่าหญ้ามันไม่ขึ้นไง
อ๋อ มันไม่มีหญ้า เออ ก็ดีนะ พูดถึงไม่ต้องเปลืองอีกเนาะ
ก็ดีแล้วเนาะ ก็ดีแล้วเนาะ
นี่นะครับ โอ้
บัลลาตะบักกันนี่ฮัน
ไป สวยงามนี่ครับ แล้วไปดูอีก ไปดู เขาบอกว่าแม่ตะคอหมดหรือยังเขาถาม
มันมันหล่นของมันแล้ว
เก่งก็ยังไม่ได้กินเลยทุกคน
มันโลนมือนี้ไม่เก็บมาแล้วไม่กินว่าอิ่มค่ะ
กินบ่อิ่ม
มันมันถึงเวลาฤดูมันหล่นแล้วไง
ถึงเวลาแล้วดูโดน
สอง สองให้นี่บ่มีน้ำ
อ่าดู
สองให้นี่น้ำบกแล้ว
น้ำบก ดีหรือไม่ดีล่ะ
เอาน้ำบกมันก็บ่ดีเนาะ
เดี๋ยวฝนตกมาเพิ่มหรอก
พอแล้วมันกินจ้ะ มันตรงนี้หมองหัวด้วย
แม่มีปลาหมอคางดำปะคะ
บ่จ้า
ไม่มีครับ ชอบดูแม่หาหน่อไม้ทำหน่อไม้
อันมึงเห็นแล้วล่ะจ้า
ข้าวงามมากแม
แม่แม่บ่ได้กันยังไง
่ อุ้ยมันมันสบายตาแม่ มันมีแต่เขียวๆทุกคนมันมีแต่มองไปมันเป็นแบบดูดิ มันเขียวไปหมดมันสบายตานะจริงๆ
ที่ตรงฟางยางนี่มึงเม็ดมูแดงลาย
อืมอืมอืม
หมดสมหมดส้มมันเยอะไงถ้าถ้าเขายืนอยู่หมดสมมันก่อเขาแล้วมันก็มันก็กัดเขา
หมดส้ม
เอ้ยโคลา
โคลาอีกแล้วดู
โคลาเอ้ยเธอน่ะมันเห็นบอกมันกัดเขาน่ะมันกัดเขากินอย่างนี้แต่มันไม่อันตรายหรอก
แม่เขาถามว่าไม่ไปเมืองนอกแล้วเหรอ
ไปจ้า
ไปครับไม่เกินสิบสอง
ก็เพราะว่ารอรอทางการเขาอันก็จะเต้นตาให้อยู่หนังสือเขาออกมาแล้วแต่ทางการเขากำลังทำเองจริงๆเขาเขาจะสกัดคนไทยไม่ให้ออกไง
แต่ <laughs>
อันเขาจะสกัดคนไทยไม่ให้ออกหากินไง
อืม
เพราะเขาก็บ่มีเงินเดือนคือเขาเนาะเขานั่งเกาหีก็แตกอยู่เขาก็มีเงินเดือนเนาะก็สร้างเขาบอกความจริงเนาะ
อืม ไม่หรอกก็ตามขั้นตอนเขาแหละแม
ขั้นตอนอยู่ขั้นตอน
่แต่ได้ไปแน่ๆเขาบอกเลยว่าได้ไป
ขั้นตอนขอมาตั้งแต่โดนๆพูนขั้นตอนอีหยังกระดอกกระเดียหนังสือออกมาแล้วแต่แค่สเต็มปุ๊บจังซี่มันก็บ่สเต็ม
ไม่แต่ก็เป็นข้อดีนะ ที่ว่าคุณที่ที่จะไปอ่ะมันไม่ได้ไปง่ายๆนะ ต้องบอกเขา
มันก็ขอดีแต่ใดเขาก็สแตมอยู่ทุกปีปีนี้มันเปลี่ยนสแตมยากแท้ทุกปีมันก็สแตมอย่างนี้แหละ
เอามันก็มีคนแบบไปแบบไม่ถูกก็มีเขาต้องตรวจสอบไง แต่เราถูกต้องไง ต้องบอกแบบนี้
ก็รออันนี้แหละเนี่ยหนังสือเขาออกมาหมดแล้ว
<laughs> รออีหยังเนี่ย
โห
<laughs> เปิดอะไรอีกเนี่ย <chuckles>
มดแดงปฏิคามดแดงปฏิบอกอีกละไปเบิ้งสายก้อนเนี่ย
จะพาลูกไปไหนเดี๋ยว
ไปเบิ้งหมองนั้นงามๆอ้อมไปปูดไปเบิ้งหมองไปเบิ้งหมองเก่งดำพอ
เออไป เออสวัสดีบอสเก่งมาดามคกแตก
มันกำลัง มันกำลัง
สวัสดีพี่กายจ้า พี่กายเข้ามาคุณแม่
โอ้สวัสดีลูกเอฟ
ลูกแอด <chuckles> เป็นลูกกายนะลูกแอด
เอ็ดเอฟเอ็ดเอ็ดเอฟ
หาทำอะไรครับ
สวยมากเลยเนี่ย
อ่า สวยมากนะเนี่ย
มาลากันนายแพทย์คุณโฮม
โอ้ย อ่ะ ลูก เออ จุ๊บ จุ๊บทีหนึ่ง <chuckles>
กาแฟมันรักแม่เนาะ
สวัสดีพี่รวยเก่งพาแม่หอยมาเก็บ แม่เก่งพาแม่หอยเก็บเห็ดมาแกงแหน่มีไหมเห็ด
มันบ่มีดอกเห็ดแล้วบ่เกิด
<chuckles> แม่ แม่ไปมาแล้วไม่เกิดนะครับ
มันบ่เกิดปีนี้เห็ดบ่เกิดเอ้ยหมดแต่หู
มี <chuckles> อะไรนะ
หมดแต่หู
แม่เดี๋ยวจกอะไร <chuckles>
หมุนเกี่ยวเกี่ยว
วี
โอ้ย
<chuckles>
มากัน
เออ เห็นแล้ว
มากัน
หน้าเขียวมากๆ หน้าเขียวมากๆ อุ้ยมดกัด ก็ไปจกมาให้ดู
เอาเฮ็ดจังได๋ซั่นน่ะเขาก็ว่าซัวตัวหมดกันบ่ออกจากเจ้าของเลยออกแล้วมันก็สำบายเห็นบ่เนี่ย
แม่ร้องเพลงให้ฟังหน่อยครับนะ
โอ้ยยางอันเซ็กซี่คือหยังนี่
เสียงยั่ว
เสียงยอดเพศว่าซั่น
<chuckles> อะไรนะ
เสียงยอดเพศพะนะบ่เข้าใจมันงามอีดีเก่งเผาเห็นบ่แม่วานพอดีพอดีได้เก่ง
จ้าจ้าอีกจ้า
มันเลิศมาก
คุณแม่วานสวยจ้า
มัน มันเลิศมาก
เขียวสบายตา <laughs>
โอ้ยน้ำหัวตัวเนี่ยอีโอ้ยพ่อบ่เห็นน้ำหัวตัวนี้อุทัยอุ้ยแม่อาจบ่เป็นนะนี่หัวบักแฮงนี่เก่ง
ไหน ทุกคนน้ำรั่ว
มาแล้วกันนะบักกันนี่ค่ะนะไปบอกแล้วมาอาบน้ำก่อนแม่อาจบ่เป็นนะเนี่ยหัวบัก
ต้องอัดวันนี้เลยเหรอ
โอ้มันสิหัวออกเบิดมันหัวซะเนาะทุกพ่อก็ยากเนาะลองเมียเนาะแม่อาจบ่เป็นนี่เก่ง
อัดน้ำรั่ว
สงสัยมันหัวอยู่พี่เด้อนี่เนี่ย
เอามันรั่วตรงนู้นมันจะขึ้นมาอยู่ตรงนี้
เนี่ย มันหัวเสี่ยวไปทั่วละกิ้งเดี๋ยวต้องไปบอกอีพ่อก่อน
แม่เปิดร้านวันไหนคะอยากกินส้มตำ
ว่าเปิดจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวกิ้งเขาไปบอกอีพ่อก่อน
แม่อยู่ไหน เอ้ยพ่ออยู่ไหนก่อน
เรามาเถียงนาเร็ว
แกเป็นหวัดครับ แกไม่ แกยังไม่ร้องเพลงนะ
อุ้ย อันนี้ก็หัวนะคือมันแล้วปล่อยว่ะ
เราปล่อยเนี่ยตั้งใจปล่อยคักๆเนี่ย
โอ้โอ้แล้วปล่อยไปไหนอ่ะ
โอ้ยเนาะ
โอ้แล้วตังปล่อยน่ะกูน่ะบุญบุญบุญออกเลย
อืม บุญบุญ บุญบุญออกเลย
อุ้ยแล้วตั้งปล่อยหรอก
นี่นี่นี่แกปล่อยน้ำจ้า
แต่ว่า แต่ว่าบางนี้เราสิบ่เห็นต้องต้องหมายไปให้เราเนี่ยเวลาเวลาเราเนี่ยอันนี้มันมันมันบ่ได้แม่นทางน้ำเด้เนี่ยเนี่ยต้องหาหยังหมายไว้เนาะ
อันนั้น
เนี่ยเนี่ยเนี่ยถ้ามันบ่บุญบ่เห็นเลยเนี่ย
ถ้ามันบ่บุญ
แม่เอาจอบไปมาว่างบ่เอาจอบ
อ๋อเหมือนปลาบุญอะไรอย่างเงี้ยเหรอแม่ เดินเร็วมาก
โอ้ยเดี๋ยวก็เอากระจุกอยู่ดอก
เออ ก็เอาบักจกปลานั่นแหละ
สงสัยเราปล่อยดินี่มันห่วง
เออ สับไปเลย
มื้อนี้เราปล่อยทางน้ำเยอะนะคะหมองอื่นน้ำมันสิเบิดแล้วแต่ว่าน้ำแม่น่ะน้ำบ่อึดบ่อยากเลย
น้ำไม่อึดไม่อยาก เพราะมันมีบ่อบาดาลไง
อืมเพิ่งบ่บาดาลเพิ่งหน้าฝน
สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ นึกว่าแม่บินแล้วจ้า
ก็สิบินอยู่ล่ะค่ะคันคันมันบินได้นะมันลอยอยู่จ้า
ก็มันได้ไปอยู่แล้วปะ
อ้าว
อะไรอีก
เห็ดปวกไก่น้อยไม่ใช่นาจะกินบ่อุ้ยไม่ใช่นาเห็ด
ไหน เห็ดเหรอ
เห็ดปวกไก่น้อยพูดได้ไม่ใช่นา
ไหน
บ่กิน
เห็ดของกินนะคะ
กินได้เหรอ
เอาเห็ดปวกไก่น้อยแซ่บเอาไปโบกสิตอง
ว้าว
ไม่น่าจะเก็บเอาบ่
เขากินบ่เป็น
จริงเหรอ
เห็ดปวกไก่น้อย
อุ๊ยแต่ก็เฮ็ดอีหยัง
อุ้ยแต่ว่ามันคือเก็บยากเท
เออมันต้นน้อยแม่แม่บอก
มันน้อยเกิน
เอาก็จะมาเห็ดปวกไก่น้อยเนาะ
มันสิใหญ่กว่านี้บ่แม่
บ่พูดน่ะอุ้ยมันเกิดไปเบิดเลยพ่ะเขาเอิ้นเห็ดปวกไก่น้อย
ทุกคนเห็ดปวกไก่น้อยพะนะ เดี๋ยวให้อันนี้ดูก่อน
เห็ดปวกไก่น้อย
โอ้ยดอกน้อยๆนึง
จริง
โอ้ยกะฟังแต่ว่าเห็ดปวกไก่น้อยนี่มี
มันก็น้อยคักโพด
คันเห็ดปวกไงเขาเอิ้นปวกตาบ
มันก็น้อยคัก
อันนี้เห็ดปวกไก่น้อยเนี่ยแต่ว่ามันมันถ้ามันถ้ามันอยู่หม้ออันนี้เฮาสิเก็บได้อยู่อันนี้มันอยู่ข่อยมันเก็บบ่ได้ดอก
มันอยู่คอย สรุปคือไม่ได้เก็บ
เห็ดปวกไก่น้อย
แล้วมันจะโตกว่านี้ไหมแม่
บ่มันมันก็สิมันก็สิแก่ส่ำนี่ล่ะก็แล้วเขาสิว่าเห็ดปวกไก่น้อยดิโอ้ยเยอะแยะเลยถ้ามันอยู่จังซี่เฮาเก็บได้อยู่เนี่ย
อืม เออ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 
ทุกปีนะเห็ดปวกตาบก็เกิดนำหมู่นี้มันสิดอกใหญ่ๆ
เห็ดปวกตาบจะใหญ่ เจ็บตีนเหรอ
บ่หมุดกัด
<laughs> คิดว่า <laughs> ลื่นล้มแล้วแบบขาแพง
เก่งตะกี้
เก่งอะไร
ตะกี้ ช่วงที่เขามุ่งนั่นเกิดมองบ้านเกิดได้เห็นบ่แม่มาดำก็พอให้บ่
อืมอืมอืม
ดำกี่ดำกี่ดินแห้งนี่เนี่ย
อืมแต่มันเป็นกอสวยเลยนะแม่
เห็นไหมเนี่ย นี่แหละคะน้าดำมันจะเป็นจังซี่
มันจะเสมอกันเนาะ
ถ้านาดำมันจะสวย
เก่งดำไง
จ้า
<laughs> นู่นนะเก่งดำอยู่ผืนนู้น
นี่ถ้าเขาดำมันจะเป็นหน้าแบบนี้มันจะสวยมากเลย
เออจะสวยมากเลย
หญ้ามันก็ไม่มีนะคะมันจะสวยสวยมาก
ฝนยังไม่ตกครับสวัสดีจ้ะ สวัสดีทุกคน
ก็พอแล้วบ่สนใจหรอกแล้วตัดเนี่ย
แล้วมันมีไม่มีเห็ดอะไรจริงๆหรอ
มันก็ไม่เจอเห็ดปวกแค่หน่อยถ้ามัน <coughs> ถ้ามันอยู่หมองสิเก็บไปอยู่อะไรมันอยู่มันอยู่อันค่อย
มันอยู่คอย สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีลูกเพจทุกๆท่าน ตอนนี้เราอยู่ที่ทุ่งนาแม่หอยร้อยชุด
เขาจะพามาดู
ไปดูตะคอเหรอแม่
มาพ่อแม่มัดซอยหมูเว้นมันมันเอาไว้ไหวไม่เอาไว้ได้มันอยู่สูง
ไม่รู้ว่ามีไหม
มีแต่กินกับบ่อิ่ม
ไม่เข้าใจอ่ะ มีแต่ไม่กินไม่อิ่ม
ถึงเวลามันนั่นมันล้นแล้วถ้าเขาหมิ่นบ่นี่คือมันจะ
บ้านภูดินฝนกำลังตกแม่เขาบอก
เออนี่เด้นี่เด้เออบ้านผู้ดินนี่เด้นี่นี่
ชี้มั่ว
นี่บ้านผู้ดินอยู่นี่นี่เด้มองมืดๆนี่ที่ที่นี่
แล้วมันก็จะมาบ้านเราสิทั้งนั้นนะ
บ่มาดอก
<laughs> เห็ดปวกจริงไหมแม่กลัวทานแล้วนอนฟังพระสวดสามคืน
รู้จักรู้จักว่าคนอยู่กับพื้นที่กันเนี่ยเก่ง
จ้า
อันนี้พอแล้วพอแล้วจงไว้ให้รู้ไหมต้นดอกไม้ด้ามขวานที่เขาว่าต้นดิงดองที่เขาว่าต้นสะบังงาอะไรนี่แหละ
สบันงาเหรอ
เออนี่แต่ว่าบ้านแม่เอื้อนดอกดอกไม้ด้ามขวานต้นดอกไม้ด้ามขวานพอแล้วจงไว้ให้เนี่ยเวลามันเป็นดอกมันจะสวยมากเลยนะเก่ง
แล้วจงไว้ทำไม
เอาแม่ก็มักเนาะแม่ก็บอกจงไว้เนาะ
ก็คือว่าเป็นดอกมันสวยอย่างนี้เหรอให้มัน
เออ
ทำไมไม่เอาไปไปขยายหลายๆที่แบบว่าปลูกเป็นแนวเป็น
แม่ก็ขุดไปไว้ที่เถียงนาอยู่เด็กกันนี้อยู่นี่ไงมันอยู่นี่หลายต้นก็เลยเอามันไว้นี่
ครับ อืม อันนี้ต้นตะคอนะไม่มีแล้ว มันอยู่สูงแล้ว
มันมันถึงเวลามันหล่นโอ้เยอะแยะเลยนะต้นดอกไม้อะพอแล้วจงไว้ให้พวกเยอะแยะเลยเนี่ยใช่เลยนะเนี่ย
อืม จ้ะ
ว่าเยอะเลย
เยอะเลย
เวลาเวลามันขึ้นมันจะขึ้นเป็นมูต้นมันใหญ่นะมันจะเป็นอย่างนี้
อ๋อ ข้าวงามจัง
จ้า
บรรยากาศดีมากโยมหอย
จะว่าจะบอกกับพระบ้างเลยเนาะ
<chuckles>
แม่ก็สะออน
ก็พูดปกตินี่แหละ
จ้า งามอยู่จ้า
<chuckles>
อีหยังเพิ่นว่าอีหยังเกาะ
อะไร <chuckles>
ว่าภาษาพระแม่เว้าบ่เป็นแม่บ่เคยไปวัดจักเที่ย
<chuckles> แต่เราก็พูดไม่เป็นเนาะ
บ่เป็นอีหลีเด้อเก่ง
เออ พูดกับพระเราไม่รู้จะ
ไม่เป็นค่ะสวมยุบๆเอาเลยค่ะ
พูดยังไงแบบไหนเนาะ สวยจริงครับข้าวดูดิมันเขียวชอุ่มไปหมดเลย
มันน่ะ
มัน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 สบายตา
คนชาวนาเนาะคันเฮ็ดคันเฮ็ดข้าวก็สะออนข้าวเจ้าของนี่ล่ะ
ผ่อนคลายดีแม่
แม่น
แบบว่า
ถ้าแม่นอนอยู่เรือนแม่ก็บ่ส่วงแหมเก่ง
แดดก็ไม่มี แล้วก็แบบ ลมพัด อยู่กับธรรมชาติเนาะ
ให้มันเลิกแน่เฮาลงไปเพียงเอิกเฮาเลยเดะนี่
โอ้ยว้าวไป
บ่แม่นอันข้าวน่ะก็สิบ่เสียอีกแม่สิฮื้อแม่สิฮื้อสินลงให้เบิ่ง
เออ <chuckles> โยเพียงเอิกเพียงหยัง
เห็นไหมที่เฮาดำที่เฮาสูบน้ำออกเนี่ยมันงามจริง
เออเออเออ
นี่ไงมันงามแล้วนะคะ
แต่ทำไมมันยังเป็นเขียวเข้มมันยังไม่เขียวอ่อน อ๋อ มันยังโตไม่เยอะเท่า
มันก็หอกมันก็ดำลุ้นหมู่เนาะ
อืม
เห็นปะมันก็เป็นกอลึกบึกลิกปิกเลยเด้
อืมอืมอืม
เห็นไหมมันก็สวยเลย
ก็ลุกปุกลิกปิก
เห็นไหมที่พ่อมาสูบน้ำออกนะ
สวย อืม
อันนั้นไฮที่เก่งมาดำ
อืม
อันนี้อันนี้แม่ดำก็พอซะ
ข้าวงามเนาะบรรยากาศดีแท้จ้าดีจริง
งามจ้า
ข้างหลังเป็นภูเขาสวยงาม สะออนเขาเจ้าของ
ไปสะอ่อนแล้วไปสะอ่อนเขาผู้อื่นเขาคอนมองหัวเขาเลย
<chuckles>
เห็นไหมเนี่ยมันสวยนะอันนี้ไฮนี่มันเลิกถ้าแม่หื้อขาได้แม่ก็ลงอยู่เบิ่ง
อืมอืม ไม่ต้องลงหรอก
พามาเบิ่งนาพามาเบิ่งเขาเนาะ
เออพาทุกคนมาดูข้าว
ยังไงมันมันเป็นก่อแล้วมันสวยมากเลยอันที่แม่ดำนะอันนี้ให้ให้นี่ให้เก้งดำนี่ก็ไม่ล่า
<chuckles>
ดำได้หลายกว่าหมู่นะ
<laughs>
นี่เวลาเขาดำเขาดำมันก็ดีกว่าเขา
อยากไปอยู่ด้วยจัง
อยู่ไหนคะ
<chuckles>
อยู่ไหนจ้า
อยากมาอยู่กับแม่หอยด้วยจัง
มามาเลยจ้ามาให้
ก็แบบนี้แหละครับ
อุ๊ยบ่กล้าลงเลยนี่เก่ง
อยู่กับทุ่งนาไป
น้ำน้ำมันเต็มอันนี้เขาบ่ต้องลงดอก
ไม่ต้องลงหรอก
เออเห็นบ่เก่งดีบ่หนาตึบเลยดิเก่ง
อืม
ที่เฮาดำน่ะเห็นบ่
หนาตึบ
อืมมันงามไว้อยู่ดี
อืม
มองโล้นๆนี่มองเก่งดำก็ไม่น่าดำอันนั้นดิมองมันขึ้นบ่ทันหมู่ดิเพราะว่าดำห่างดิ
ว้าวไป <chuckles>
เห็นบ่นี่อันแม่ดำกอมันก็สิจอดกันเลยเด้เก่งอ่ะเห็นบ่
เออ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 
มันจะจอดกันเลยนี่น่ะ
ดูครับดู
ขนาดขนาดเขาก็แตกอันเขาก็ยืนต้นได้
สวัสดีค่ะ สดชื่นค่ะ ถึงว่าไม่เจอแม่ไม่สบายนี่เอง
สองอาทิตย์แล้วค่ะ เสียงเสียงเป็นหวัดอยู่เสียงมืดๆอยู่มึงไปบ่ได้อ่ะเขาต้องกลับคืน
เออกลับคืน
เห็นหัวเดินเห็นหัวอกบ่
<laughs> ไม่เห็นหรอก
เก่งนะมาทายเห็นหัวอกดิดิเด้ เด็กว่าอีหัวลายอีหัวลูกไปละ
<laughs> นี่ก็เป็นบรรยากาศที่นานะครับ สบายสบาย บรรยากาศดีจังน่าอยู่มาก เขาบอก
จ้า
แม่หอยบินเมื่อไหร่คะ
ก็ก็รออันสแตมป์รอสแตมป์จ้าอันทางทางกรมเขาบ่สแตมป์ให้จ้าอะไร
ต้องต้องมีตาประทับก่อน
แม่นเพราะว่าอันแนวอื่นแล้วเบิดเหลือแต่อันนี้แหละจ้านี่เหลือแต่อันนี้
เออ
มันบ่สแตมป์ให้
ไม่ แม่ไม่สบายเพราะแม่กินปุ๋ยหรือเปล่า
เออแม่นแม่นอยู่มันก็สิเนื่องมาจากอันนั้นนำนี่แหละ
<laughs>
อุ๊ยแม่ก็กินปุ๋ยอีหลีเนาะแม่คิดแล้วเดี๋ยวมันแม่นอีหลีกาแฟ
เออ
เธอขึ้นมาเดี๋ยวนี้สุลงไปเฮ็ดหยังป้าไปใส่เอ้าคนเราก็มีแคปเว้ยพวกเธอน่ะปากยากกันเลยเนี่ย
เอ
เนี่ย
อ ปากยาก จะปากยากนะ
เอ้าคนลาไปใส่ผู้เดียว
ข้าวก็งาม คนก็งาม เพิ่นว่า
จ้างามแบบหัวอกๆเลยจ้า
<laughs> ไปไปเดินไปกาแฟ นู่นแกตัดไปไหนอีก
ไปหาไปบ่ได้ดอกนะ
ดู ลัดเลาะทุ่งนะครับ
เอาเขาจะมาลอทุงเอากับอัน
โอ้
เขาลากไปใส่เนี่ย
โอ้ยมันก็อยู่แถวอันนี้แหละ
บ่แต่เก่ามาจากไหน
วิวสวยมาก
จ้าเอาคันนี้คันเจอเป็นจังมือดีเนาะเกิดสี่ข้างคุณมาแล้วโคราช
เออ มาแล้ววิวมา
คุณแลนปุ๊บจุ๊บ